เป็นไรไหมจ๊ะ
ไปล้าง เดี๋ยวพี่จะ เดี๋ยวพี่พากลับบ้านนะเออ
ปาร์คปาร์คเอาเอาเอา ปาร์คปาร์คถือพลาสติกให้หน่อยเราจะถ่าย ลูกนก ลูกนกสุราภรณ์
ลืมไปว่าไอ้อาร์มันหลบอีกฝั่งหนึ่ง
นี่นะครับนี่คือลูกนกนะครับที่นัทได้ช่วยชีวิตไว้นะโอ้ยนัทนัทอย่าเล่นมัน เดี๋ยวกระเด้ง นัท บาปกรรมนะมึง เฮ้ยนัทอย่าไปแตะมันแตะมันแล้วไม่ต้องแตะกูนะ หลังจากที่นัทนะครับนัท เด็กชายพานุพงษ์เอี่ยมวงศานะครับ
เด็กชายพ่องมานาย
ลง เออนายพานุพงษ์เอี่ยมวงศาครับลงจากเอ่อรถเมล์นะครับสายสามสามนะครับทะเบียนไม่รู้นะครับก็ได้มาเจอนกนะครับที่กำลังช็อกอยู่นะครับเหมือนกับว่า เขาเนี่ยตกลงมาจากต้นไม้ครับโดยเหมือนว่าไฟฟ้ารั่วนะครับแล้วก็
มึงรู้ได้ไง
สันนิษฐานครับ
ครับผม
เดาเอานะครับแล้วทีนั้นก็เลยใช้ใช้ผ้าเช็ดหน้าของเขาครับค่อยๆบีบ บีบให้แน่นแล้วจับนก
บีบแน่นพ่อนกก็ตาย
บีบนกขึ้นมานะครับแล้ววางบนหมวกของเขาแล้วนี่นะครับกำลังจะพาไปไหนครับ อย่าบอกนะครับว่าพาไปบ้านกู
เออ อ่าบ้านคุณมียาผมก็จะพาไปที่นั่นนะครับ
บ้านกูไม่มียาไง
ครับ
ปัญหาคือกูบอกให้มึงวางไว้บนต้นไม้แต่ว่า
ไม่ไม่พ่อวางต้นไม้นกตกเว้ยสงสารมันมั่งเด็
วางไว้ตรงดินนะกูหมายถึงอย่างนั้น
นกแม่งบินไม่ได้นะเว้ยต้อง
นัดนัดถือดีๆเถอะมึงถือนิ่งๆเถอะเดี๋ยวนกมันจะกระเทือนตายห่าก่อน
เออ
บ้า
เอ้ยไปทอดกินด้วยน่ารักนี่
ใจเรศ
ทอดกิน อ่าอยู่นะครับผม
สรุปว่ามันเป็นอะไรมันอ้าปากอ้าปากโหวเลยอะ
เดี๋ยว ว่ามันลิ้นไก่ลิ้นไก่ขาดแล้วมันจนบินไม่ได้เปล่า
ไม่รู้ดิมันเป็นอะไรของมันไม่รู้อะ
ว้าว
เฮ้ยเฮ้ย
ว้าว
เฮ้ยดีๆนะ เราจะไปเลี้ยงบ้านไหมล่ะ นะนะ เราจะไปเลี้ยงบ้านไหม
เงา ถ่ายอยู่เนี่ย
อืม
ก็ถ่ายนานแค่ไหนถ่ายนกตัวเดียว
ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับว่า
คนไม่ได้ออกก้อนจะเท่ไหม
และนี่นะครับนี่คือนี่คือชมหน้าครับของเด็กนิสัยดีนะครับ ที่ช่วยชีวิตนกนะครับ โอ้โห
ไม่น่านับถือเลยนี่
นะครับนี่คือทางเดินนะครับที่กำลังจะไปบ้านเรา ครับ คนที่เดินข้างหน้าอยู่นั่นมีเด็กชายว่ารัชพล
ยังไงนกตัวนี้ต้องเสร็จเราอามไม่ห่วง
ถือดีๆนะเดี๋ยวมันร่วงตายห่าเลยนะมึง นัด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 เดี๋ยวเพิ่งกุ้มให้มันเป็นอุ้ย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 
เฮ้ยบ๊ายบายดีแล้ว
เย้เบ๊ปะ เอา
เอ้า น่าจะถ่ายคลิปไว้
ก็ถ่ายอยู่ดิ
มันไปแล้ว แล้วบินก็บินไม่ขึ้นแล้วบินก็
ขอให้โชคดีกูดบาย
ไปโชคดีไม่โชคดีเอาแล้วหนี
อ่ะนกบินหนีไปแล้วครับตอนนี้ จากที่ จากที่มันอยู่ตรงนี้ครับเมื่อกี้มันเหมือนได้ยินเสียงรถนะครับแล้วมันก็กระพือปีกเหมือนก็ตกใจครับ
ใช่ ครับผม
แล้วก็บินเข้าไปแล้วมันก็บินได้ครับแต่มันก็ร่วงลงไปครับใต้ท้องรถนะครับก็พูดด้วยคำเดียวเลยครับ say no เอ้ยไม่ใช่อะไรนะ I say goodbye
กูดบายครับ
ขอให้คุณโชคดีครับสวัสดีครับ